บทที่สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวังเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสังเกสุวิหารติกปิตวัตมิงมหามเนมหตาภิกขุสังเคนะสังทิงปัญจมัคเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลคาตาตุหิเยตตาเยภูมิเยนินะสันนิปติตาหุตุภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆสะ อัตโคจัตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังอัฏ เอตทะโหสิอายังภควาสังเกสุวิหารติ กัปปีละวัตมิงมหาเนภิกขุสหัสสะ สังเคนะ สังทิงปัญจมัคเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกาธาตุหิเทวตา เยภูมิเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆาสะ ยันนูนามายัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิวะภควโตสันติเกปัญเจกาคาตาภาเสยามติอัตโคตาเทวตาเสยตาเพนามาภะละวาปุริโสธัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทวสุเออันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวะเอกมันตังอาจังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปะวัฏมิงเทวกายะปิต มาคตา อะคตมะอิมังอัมธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปะริยชิตสังคันติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัลละภิกขโวสมาหะจังสุจิตังอัตโน อัตโนอุชุกะมะกังสุสารเทวเนตานิคะเหวาอินทรายานิละกันติปันทิตาติ อัตโขปลาเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอภาสิเชวาคีลังเชวาปริคังอันทคีลังโอหะจัมมะมิชาติจารันติสุทาวิมาลา จักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขปลาเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอภาสิเยเกจิ พุทธังสรณังคตาเสนาคเตคะมิสันติอภายภูมิงปหายะมานุสังเตหังเทวกายังยังปริตปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูมิเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆสะเยปิเตภิกขเวอเหสุ อติตามันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมภิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตา สันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิอไมหังเอตระหิเมเปยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมภิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิ อาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิกสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสาธุกัง มะนะสิกะโลทะภาวิสามิติเอวังพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสงภควาเอตทะโวจะ สีโลกมนุสกัสสามิยัตถภูมาทัสสิจาเยสิตาสิริคันธภวังปหิตัตถาสมาหิตาปุถุสีหาวสลีนาโลมาหังสาภิสัมพิโน โอทาตมะนาสาสุทาวิปัสสนะมะ นาวิลาพินโยปัญจสเตยันวามะเนกปิลวัฏเวตโตมัจจยิสัตถาสวกิสารเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเตจะอปามะกลุงสุวาพุทธศาสารนังเตสัมปาตุละหูยานังอมานุสานาทัสนังอเปเกสตมัตถักสุงสหสังอัฏฐสันตลิงสตังเอเกสหสานังอมานุสานามัตถักสุงอเปเกตมันทักขุงทิสาสภาพุสาอาหุงตัจจะสัมพังอภิญญายะวะวะขีวานาจักขุมาตโตมันจยิสัตตาเสวกีสารเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปภุปโสสัตตาสหสาวายะค่ะภุมากปีละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังชาชาหาสาเหมวตายะขานานาตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสาตากิตาสีหาสายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเจสุสัสสะหาสังยะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังภุมพิโลราชคหิโกเวปุสัสนิเวสนังพินโยนังสัตตะสหสังยะขานังปยิรูปัสสติภุมพิโลราชคหิโกโสปะคาสมิติงวนังปุริมัจจทิสังราชารัตตรัตโถปสาสติดานาภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโต ปุตตาปิตัสสะภาโวอิทินามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังทักขินะจทิสังราชาวิรูโหตปัสสาสติภูมิทันนานาอธิปติมหาราชายสัสสิโตปุตตาปิตัสสะภาโวอิทินามามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโตปุตตาปิตัสสะภาโวอิทินามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรจัตทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโตปุตตาปิตัสสะภาโวอิทินามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังรัตตรัตโตทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตถสมานาอาจังสุวเนกปิลวัฏเปเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจ นิกาสัทธามายากุเวเกนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามเสนโตจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัตโทจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนะโลราชาชโนสโก อาคูปัญจสิโขเจวะติมพะโลสุริยวัชสาเจเตจเลจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทนาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาอัฏฐาคูส นะภะสานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพสัตตลาอาคูปายาคาสหยติพิยามุนารัตถลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภาคะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิทุทะจักขุเวหายสาเตวะนะมัทธปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสมังภวยันตทานาคาราชานามาสีสุปันนโตเคมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปยาหยันตานาคาสุปนาสาระนะมังมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหะเทนะสมุหังอสุราสิตาภาระ ภาตะโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิมาอสุราธานะเวคะสา เวปจิติสุจิติจะปหาลาโทนมุจิสหสตัญจะภริปุนตานังสัมเพเวโลนามกะสันนังหิวาปลิงเสนังลาหุพัทธโมปาคโมสมะโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะ เตโชวายโยตถาคโมวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสาสหเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัชเตทัสสะทากายสัพเพนานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังเวทูจะเทวา สหลีจะอัสมา อัสมาจะทุเวยมาจันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานาคันตานิปุรคิวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนัง วาสโวเซตุสงโสสักโกปาคะปุรินทโททัสสิเตทัสสะทากายาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสิโนมัทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนาอัฏฐขาภูสาภูเทวาชาลขิ ชาลมัคขิสิขาลิวะอริทกาจะโลชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยะมุจิลาอาคูอาคูวสะวะเนสิโนทัสสิเตสัทธาคายาสเพนานาตาวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสิโนมัทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานะสามนุสุตมาทีตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัตคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลาคะมหาปาลาคาอาคูเทวายัสสิโนทัสสิเตสัทธากายาสพเพ สัพเพนานาตาวานิโนทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสิโนมัทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากลุมหาอรุณาอาคูไวคะนาสาสหโอคาตะ ไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหาระคชามิสกาจายสัสสิโนธนายังอาคาปชุโนโยทิสาสะอภิวัฏติทัสเสเตสัทธากายาสเพนานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยัสสิโนมุทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาดุสิตายามารัตกาจายัสสิโนสัพพิตการามะเสโทชาโชตินามาจะอาสาวานิมานะ นะละติโนอาคูอาถาคูปะละนิมิตาทัสสิเตสัทธากายาสเพนานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยัสสิโนมุทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติง ภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเทเทวานิกายาสเพนานาตาวานิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจเลสะ ทิสาสหปวุฒชาติมะขีลังโอคะตินะนะมาสวังทะเขโมคะตลังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุรันมาปรมะโตจะปุตตาอิทมะโตสหสนังกุมาโลติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหลัมมะโลกานังมหาลัมมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิมมากายโยยัสสิโตทะเสทะอิสระอาคูปัญเจกะวะสะวัตติโนเตสัจจะมัทธโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสัมเพอเพนกันเตสินเทเทเวจลัมมะเกมะละเสนาภิกามิปัจจสหัสสะมัทธิยังเอถะคันหถะปัททละทะ พันธถะลาเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุจจิถะโกจินังอิติตัสสะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิมะนิปานินาตละมาหัจจะสลังกันวานะเพระวายะถาปะวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกทะตถาโส ปัจจุทาวันติสังกุโลอสยังวเสตัจจะสัมพังอภิญญายะวะวะขีวานะจักขุมาตโตมันจยิสัทธาสวกีสารเนระเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานันทภิกขโว เตจะปะมะกะลุงสุวาพุทธศาสรนังวิตาลาเคหิปะกาโม เนสังโสมโลมังปิชยุงสัมเพวิชิตะสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตเม สาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติสิริทิติมติเตโชจลสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิกาลสะสัมพันตลายะนิวาละนะสะมันทะถะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัทธิงสัมมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอัสสียานุพัญญนุนาพยัญชนะนุเพพยัญชุ ชนานุภาเวนะอัจจุตะละสะตะมังคะลานุภาเวนะชัมพันละลังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปาลานุ อุทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปารมัตถปารมิตานุภาเวนะ สีสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอินทานุภาเวนะพลานุภาเวนะ เชยธัมมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะ ธัมมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตะละธัมมานุภาเวนะอัจจังคิกะมังคาลา นุภาเวนะอัฏฐสมาธิปัญญานุภาเวนะชะสะพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภะละญาณา นุภาเวนะสัมพัญญุตลาญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นุภาเวนะ สัมภปริ ติตานุภาเวนะรัตนยสละ สละนานุภาเวนะตุยหังสัมภโลคะโสกุปัฏฐ วะทุกขโทมะนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัมภะอันตรายาปิวินัสสันตุสัมภะสังกัมปาตุยหังสามิชันตุทีฆายุตาตุยหังโหตุสตะวัชชะ ชีเวนะสมังคิโกโหตุสัมปทาอากาสปะตะวะ นะภุงคังคาสมหะสมุทธาอารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุภวันตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนะสัทธาโสนทีภวันตุเตสัพพันตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภธรรมานุภาเวนะสัทธาโสนทีภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภสังฆานุภาเวนะสัทธาโสนทีภวันตุเตนะขตายะขพุตานาปาปะขะนะนิวารณาปริตตัสสา นุภาเวนะหันวาเตสังอุปทเวนะขตายะขพุตานังปาปะขะหะนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันวาเตสังอุปทเว นะขตายะขพุตานังปาปะขะหะนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันวาเตสังอุปทเว บทที่สิบหกภันเทกะรัตตคาถาอติตังนาวาคะเมยะนปิติกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถะตีตัมปะหีนันตังอปัตตะจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปัฏฐานสัญโยธัมมังตัสสะตัสสะวิปัสสติอสังหิรังอสังคุมปังตังวิธามะนุลูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลงในธรรมธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาก็เพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตปิงอโหรตมะตันทิตังตังเวพันเทกะลันโตติสันโตอจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภินปัญจะ อภิน อภินหปัญเจกวคณปาฐะ ชราธัมโมหิ ชรังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธัมโมหิ พยาธิงอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ มรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกหิกัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปริสระโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกะริสามิกะลินังวาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ควรเป็นหลัก เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัพเหหิอภินหังปัญจเวคีตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ